สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ อี พี สี่ นะคะ Vocabulary ในเฉลยข้อสอบ O-NET ปี หกสี่ ของน้องๆ ม.หก วิชาภาษาอังกฤษกับติวเตอร์มินเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะคะว่า part Vocabulary นี้จะมีเนื้อหาสาระอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่หัวข้อเลยค่ะ หัวข้อคือ traveling with children นะใครเคยประสบปัญหานี้บ้าง เดินทางไปท่องเที่ยวกับน้องๆนะคะ เด็กๆตัวเล็กๆ วันนี้เขามี tips tricks and good ideas ซึ่งเหมือนกับว่าเขาจะมีคำแนะนำนะคะ มีกลยุทธ์ รวมถึงมีแนวความคิดที่ดีมาช่วยนะคะสำหรับคนที่ต้องเดินทางท่องเที่ยวไปกับเด็กๆค่ะ โดยเขาแบ่งหัวข้อนะคะ เป็นสองหัวข้อก็คือหัวข้อแรก books กับหัวข้อที่สองนะคะ food ก็คืออาหารแล้วก็หนังสือนั่นเองค่ะ ไปดูที่หัวข้อแรกนะคะ books If your child suffer from travel sickness, try to avoid books as จุดๆ in the car ถ้าลูกๆนะคะ หรือว่าเด็กๆของคุณเนี่ย suffer suffer ก็เหมือนกับทนทุกข์ทรมานนะคะ แต่ในที่นี้อาจจะไม่ถึงกับการทนทุกข์ทรมาน อาจจะรู้สึกป่วยนะคะ รู้สึกป่วยแบบมีอาการป่วยเวียนหัวจากการ travel sickness ก็คือการเมารถอะไรประมาณนี้นะคะ Try to avoid พยายามหลีกเลี่ยงค่ะคำว่า avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยง books หนังสือจุดๆ in the car อ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่าหนังสือประเภทไหน ที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ต้องให้น้องๆเนี่ยได้อ่านในรถ ไปดูข้อ สี่สิบหก นะคะคำแรก entertainment entertainment หนังสือที่ให้ความบันเทิงถูกไหมคะ entertain education education หนังสือวิชาการแนวสาระ หนังสือเกี่ยวกับการศึกษาต่างๆนะคะ ข้อ สาม supplements supplement ตัวนี้แปลว่าส่วนเติมเต็มนะคะ ส่วนเติมเต็ม supplement ส่วนข้อ สี่ นะคะ pastime pastime อันนี้แปลว่าหนังสือฆ่าเวลานะคะ ถ้าเติมคำว่า book pastime book มันก็หมายถึงหนังสือฆ่าเวลา ส่วนข้อ ห้า นะคะ exercise นอกจาก exercise แปลว่าออกกำลังกายได้แล้วนะคะ ยังแปลว่าแบบฝึกหัดด้วยค่ะ ข้อไหนดีเอ่ย หนังสือที่ไม่ควรอ่านเลย เวลาที่อยู่ในรถ อ่านแล้วเราจะรู้สึกเป็นไงคะ เวียนหัว อืม รู้สึก travel sickness คำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ หนังสือที่เป็นแบบ entertainment แน่นอนไม่มีใครเอาหนังสือที่เป็นแบบเอ่อ education หรือว่า pastime หรือว่า exercise พวกนี้ขึ้นมาอ่านเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือที่ entertainment แต่ติวเตอร์มินว่านะ ไม่ควรอ่านเลยหนังสือเนี่ย คือในนั่งในรถไปไม่ควรจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน เนื่องจากว่าตัวหนังสืออะค่ะ มันทำให้เราเสียสายตาด้วย แล้วเกิดอาการเวียนหัว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อ สี่สิบหก ก็คือ entertainment ค่ะ ไปต่อข้อ สี่สิบเจ็ด นะ ย้อนกลับไปดูที่ text กันนิดนึง However แต่อย่างไรก็ตาม for children สำหรับเด็กๆ ผู้ซึ่ง travel well อ่ามันจะตรงข้ามกับเมื่อกี้นะคะ คือ travel sickness มีอาการปวดหัวจากการเดินทางใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเด็กบางคนเนี่ย ที่เขารู้สึกว่าเขาเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างปกติสุข สบายใจนะคะ travel well a coloring book coloring ก็คือการระบายสี หนังสือเกี่ยวกับภาพวาดระบายสี and a set of crayons หรือไม่ก็พวกสีที่เป็นสีเทียนนะคะ crayons เราเคยได้ยินนะ crayon ชินจังอะตัวชินจังมันจะมีแบบตัวการ์ตูนแล้วก็มีสีนะคะ ตัวนั้นคือ crayons or a picture book หรือว่าหนังสือภาพประกอบที่มีภาพต่างๆ ให้เด็กดูนะคะ will keep them entertained on a long จุดๆเหล่านี้ที่กล่าวมาก็จะทำให้เด็กๆรู้สึก entertain รู้สึกบันเทิง on a long คำว่า long คือ adjective นะคะ เราต้องหาคำนามในข้อ สี่สิบเจ็ด มาต่อท้าย แน่นอนต้องเป็น long อะไรแน่เลย เราพูดถึงเรื่องการเดินทางใช่ไหมหัวข้อคือ travel traveling with children เพราะฉะนั้นการเดินทางในข้อ สี่สิบเจ็ด choice หนึ่งถึงห้า คือการเดินทางทั้งนั้นเลย แต่ความหมายในแต่ละข้อจะต่างกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคำว่า voyage คำนี้อ่ะคำว่า voyage ใครเคยได้ยิน bon voyage บ้าง เติม bon เข้าไปข้างหน้า bon voyage เหมือนกับว่าเวลาเราเดินทางจะไปต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมีเพื่อนส่ง text มาบอกว่า bon voyage ความหมายก็คือขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เดินทางปลอดภัยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการเดินทางนะคะเป็นการเดินทาง ส่วนข้อสอง roaming roaming นะคะก็คือเป็นการเดินทางแบบไปคนเดียว ไม่มีจุดหมายปลายทางร่อนเร่ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนข้อสามคำว่า strolls คำว่า strolls คำนี้คือเป็นการเดินเล่นนะคะ เดินทอดน่อง เดินไปเรื่อยๆ กินลมชมวิว ชมนกชมไม้นะคะ ข้อสี่ wanderings wanderings ตัวนี้คือเดินเล่นเหมือนกันกับข้อสามค่ะ ส่วนข้อห้านะคะคำว่า journeys journeys อันนี้เฉพาะเลยพิเศษเลย journeys journey จะเป็นการเดินทางที่มีช่วงระยะเวลาของมันค่ะนะคะ เช่นเราระบุไว้ว่าการเดินทางนี้จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะเดินทางสมมติจากกรุงเทพไปยังหัวหิน หรือไม่ก็ประจวบคีรีขันธ์อย่างเงี้ย การเดินทางนี้จะเรียกว่า journeys เพราะว่าเราใช้เวลากำหนดไว้ก็คือ สอง ชั่วโมง แล้วก็มีสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยชัดเจน มีช่วงบอกเวลาที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเดินทางอ่าแน่นอนเขามีการเดินทางที่ระบุไว้ชัดเจนแล้ว ต้องตอบข้อที่ ห้า นั่นเองค่ะ เราจะไม่ไปเร่ร่อนแบบ roaming นะคะ หรือว่าเดินไปเรื่อยแบบ stroll หรือ wandering หรือ voyage อะไรแบบนี้นะคะ ต้องเป็นการเดินทางแบบ journey ค่ะไปลุยต่อข้อ สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปด จะเป็นหัวข้อของ food อาหารค่ะ Try not to pack cans of fizzy drink or chocolate as จุดๆ to eat in the car. Try not ก็คือพยายามที่จะแบบหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงการแพ็คก็คือเอาพวก cans of fizzy drink พวกโซดาโซดาป๊อปหรือว่าพวกน้ำอัดลมที่เป็นกระป๋องกระป๋องนะคะหรือว่าเป็นช็อกโกแลตให้ทำไมคะ to eat in the car กินในรถอ่าสิ่งเหล่านี้ทั้ง cans of fizzy drink or chocolate เราสามารถนำไปเป็นอะไรได้ในรถ แต่ในที่นี้เขาบอกว่า try not to นะ หลีกเลี่ยง ข้อหนึ่งค่ะ appetizer อ่ะใครใครเคยได้ยิน appetizer ต้องทานก่อน main course ถูกไหมคะ appetizer เราจะทานก่อน main course ก็คืออาหารมื้ออะไรเอ่ย มื้อหลักถูกไหม ทานก่อนอาหารมื้อหลักนะคะ main course appetizer ก็คืออาหารเรียกน้ำย่อยค่ะ อาหารเรียกน้ำย่อย ถัดไปข้อ สอง คือคำว่า snack snack ก็คืออาหารที่เป็นไงคะ ของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆนะคะ snack เราอาจจะเคยได้ยินนะ tie in brand นิดนึง snack jack อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ สาม meals meals ในที่นี้คือมื้ออาหารอ่ามื้อเช้าคืออะไรนะ มื้อเช้า เบรกความเร็วใช่ไหม คือมื้อ breakfast นะคะ มื้อกลางวันก็คือ lunch แล้วก็มื้อดึก dinner มีใครทาน late night ไหม มื้อค่ำแบบมืดไปเลยประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรเงี้ย มื้อ late night มันจะมีมื้ออาหารมื้อหนึ่งนะคะ ที่คั่นอยู่ระหว่างมื้อเช้าและมื้อกลางวัน นั่นเขาเรียกว่า brunch ค่ะ brunch นะ B R U N C H นะคะ เกิดจากการเอา breakfast B R ตัวแรกนี้ค่ะ รวมกันกับ U C H นะคะของคำว่า lunch มารวมกันก็กลายเป็น brunch นะมื้อที่ทานระหว่างมื้อเช้าแล้วก็มื้อกลางวันค่ะ ส่วนคำว่า break คำนี้อาจจะเป็นแบบของว่างพักพักเบรกแล้วก็ทานนะคะ ส่วนข้อ ห้าคำว่า fest คำนี้นะคะ อาจจะหมายถึงเทศกาล festival carnival อะไรพวกนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอาหารเมื่อกี้มี cans of fizzy drink แล้วก็ช็อกโกแลตห้ามหลีกเลี่ยงในการทานเป็นอะไรเอ่ย ข้อนี้ ทานเป็นมื้ออาหารนะ ใครทานแบบช็อกโกแลตแบบจริงจังขนาดนั้น หรือทานเป็นแอปก็ไม่ใช่นะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองนั่นเองค่ะ หลีกเลี่ยงการทานเป็น snack นะคะ ไปต่อข้อที่ สี่สิบเก้า นะคะ Um, keep a damp cloth in the plastic bag คำว่า damp cloth ในที่นี้อาจจะหมายถึงทิชชู่หรือผ้าเปียกผ้าเปียกนะคะ เขาบอกให้ว่าให้เอาผ้าเปียกเนี่ยเอาไว้ในกล่องพลาสติก หรือว่ากล่องอะไรก็ได้ or box นะคะ เป็นถุงพลาสติกหรือว่ากล่องเพื่อที่จะ to จุดๆ their face and fingers แน่นอนทิชชู่กิริยาที่ทิชชู่ทำได้คือเอาไปทำไมคะ ไปเช็ดถูกไหมอ่ะเราไปหาคำว่าเช็ดกันดีกว่าในข้อ สี่สิบเก้า ข้อหนึ่งค่ะ touch อย่างมือถือหน้าจอเราเป็นไงคะระบบ touch screen ถูกไหมระบบสัมผัส ข้อหนึ่งก็ไม่ใช่นะคำว่า touch แปลว่าสัมผัส ข้อสองคำว่า rub เคยได้ยิน rubber rubber ยางลบถูกไหมยางลบเราต้องทำยังไงกับมันคะมันถึงจะลบได้ ถูใช่ไหมถูกับกระดาษ เพราะฉะนั้นคำว่า rub ถูไหมเราเอาเอ่อผ้าเปียกทิชชู่อะไรอย่างนี้มาถูหน้าไหม ก็ไม่ใช่เนาะคำว่า pat p a t pat ตัวนี้แปลว่าเคาะหรือตีค่ะนะเคาะหรือตี ส่วนข้อสี่นะคะคำว่า strike strike คำนี้มีความหมายว่าประทะ เช่นเดียวกับคำว่า battle อ่ามา battle การเล่นเกมนะสองฝั่งมามา battle battle เท่ากับคำว่า strike ส่วนคำสุดท้ายค่ะคำที่อ่านว่า wipe wipe อันนี้แน่นอนถ้าใครเจอทิชชู่ที่ขายนะคะหรือว่าผ้าเปียกเนี่ยมักจะมีคำนี้ปรากฏอยู่บนหีบห่อบรรจุภัณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สิบเก้า ถ้าใช้กับผ้าเปียก ใช้กับ damp cloth ก็คือใช้คำว่า wipe ในข้อ ห้า นั่นเองค่ะคำนี้จะแปลว่าเช็ดถูนะคะ ถูหน้าถูมือนะเมื่อกี้ finger อ้าวข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อ ห้าสิบ เอ่อ finger and a plastic bag นะคะ for wrapper and other จุดๆๆเออ plastic wrap นะ plastic bag ถุงพลาสติกสำหรับ wrapper สำหรับห่อและจุดๆๆอื่นๆอ่ะและจุดๆๆอื่นๆ ในข้อ ห้าสิบ other อะไรดี choice แรก cartons cartons หมายถึงลังกระดาษกล่องกระดาษนะคะส่วนคำว่า boxes boxes ก็คือกล่องนะโดยทั่วๆไป ข้อ สาม trash trash ขยะ ถูกไหม trash คือขยะ ข้อ สี่ cans กระป๋องนะคะ แล้วก็ข้อ ห้าคำว่า dirt หมายถึงฝุ่น อ่ะ เรามีถุงพลาสติกเตรียมไว้ใส่อะไรคะ ใส่กล่องไหมใส่ใส่อะไรเอ่ย เวลาเราทานนู่นทานนี่ในรถอะเนาะ จินตนาการไปเราต้องมีถุงอยู่ในรถไว้ใบหนึ่งเพื่อที่จะใส่ ข้อที่อะไรเอ่ย ข้อที่สามนั่นเองค่ะ ใส่ trash นะคะ ก็คือขยะต่างๆ นานาที่อยู่ในรถเพื่อที่จะเอาไปทิ้งอะเนาะ จบไปแล้วนะคะ ข้อ สี่สิบหกถึงห้าสิบ นะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ใครมีข้อเสนอแนะหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกติวเตอร์มินได้นะคะ ส่วน อี พี หน้านะจะเป็นเกี่ยวกับ reading เดี๋ยวมาตามต่อกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะส่วนวันนี้ติวเตอร์มินลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง English Variety by Tutor Mint ด้วยนะคะ หรือน้องๆคนไหนสนใจคอร์สออนไลน์กับ Tutor Mint นะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook English Variety by ครูมินค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ